ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ สแกนชำระเงินผ่าน คิว อาร์ พร้อมเพย์นะฮะ แต่ว่าเรามาดูตัวโปรแกรมเราก่อนนะครับ ว่ามันจะแสดงผลได้ยังไงนะฮะ สังเกตว่าผมมากดเงินสด นะฮะ คิว อาร์ พร้อมเพย์ก็จะหายไปเห็นไหมฮะ กดเงินโอน นะครับ คิว อาร์ พร้อมเพย์ก็จะมาแสดงให้ลูกค้าจ่ายนะครับ ทีนี้นะครับ ไอ้ตารางเนี่ย ไอ้ที่หน้าจอเนี่ยโทษที <laughs> ไอ้ตัวหน้าจอเนี่ยมันจะมีสองหน้าจอนะฮะ อ่า หน้าจอแรกก็คือหน้าจอผู้ใช้งานไอ้ตรงนี้ นะ หน้าจอผู้ใช้งานคือคนที่ขายสินค้านะครับ อีกหน้าจอหนึ่งก็เป็นหน้าจอสำหรับแสดงผลฝั่งลูกค้านะฮะ คืออ่าเคาน์เตอร์เซอร์วิสตัวนี้จะมีสองจอ เพราะฉะนั้น เราจะแสดงสองจออย่างเงี้ยได้ยังไงนะฮะ ก็คือแสดงผลหน้าตัวนี้แบ่งมาสองจอได้ยังไง ลองปิดก่อนนะฮะ ผมปิดก่อนนะ เริ่มต้นก่อนอ่า ใช้งานเริ่มต้นนะฮะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะฮะ อ่า ปกตินะ ก็คือคอมพิวเตอร์ถ้าเราต่อจอแยกนะฮะ ให้เรามาตั้งค่าตัวนี้นะฮะ อ่า display setting ตัวเนี้ย ให้เรามาตรงไอ้ตัว multi display ตรงเนี้ย อ่า multi display นะฮะ มันก็จะมีตัวนี้มานะครับ ทีนี้ ตอนนี้ผมผมโชว์เฉพาะจอจอสองนะฮะ ให้เรามาเลือก จอตัวเนี้ย extend เนี่ย คือแยกไปอีกจอหนึ่งก็คือจอเสริมแยกออกมานะฮะ แล้วก็ ยืนยันเปลี่ยนนะครับ ทีเนี้ยจอ จอหนึ่งกับจอสองเนี่ยคือแยกออกมาแล้วนะ คือผมมีสองจอ ตอนนี้ถ้าผมถ่ายคลิปตอนนี้คลิปที่อัดตัวนี้มันมันอัดผ่านหน้าจอได้จอเดียวนะ มันไม่สามารถที่จะโชว์จอที่ ที่สองได้ นะครับ มันโชว์จอแรกอยู่ ทีนี้ อ่าสมมติว่า ถ้ามันเป็นสองจออย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เราจะแสดงผลหน้าเว็บออกไปได้ยังไงนะฮะ ให้เราเข้า เว็บของเราปกติก่อนนะครับ เราเข้ามาหน้านี้นะฮะ ปกติเราก็จะเข้ามาหน้าขาย อ่า มาหน้าขายปกติ เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเราต้องโชว์จอมาอีกจอหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะต้องโชว์โชว์แท็บนะ แท็บเมนูนั่นแหละนะฮะ เรามาเปิดแสดงจอ display ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ คือมันจะเปิดแท็บมาอีกแท็บหนึ่ง นะครับ อ่า อันนี้แท็บแรก แท็บแรกเนี่ยเราไว้ใช้สำหรับ ผู้ขายนั่นแหละ คนที่ขายอยู่หน้าเคาน์เตอร์ นะครับ อีกแท็บเนี้ยเราไว้โชว์สำหรับลูกค้า ทีนี้เราจะแยกไปจอสอง แล้วก็เราก็กดกดลากลงมาอย่างเงี้ยนะฮะ อ่า ลากลงมาเนี้ยเราทำให้มันเล็กๆหน่อย ทีนี้เราก็ส่งออกจอสอง นะครับอ่าส่งคือลากไปนะฮะเนี่ยถ้าลากกลับมาเป็นแบบนี้คือลากไปนะครับลากไปหาจออีกจอหนึ่ง นะพอดีจอสองผมอยู่ด้านซ้ายมือผมก็เลยแยกลากไปด้านซ้ายนะฮะ อ่าคือถ้าเราดูคลิปตอนนี้อาจจะอาจจะไม่เห็นจอสองของผมนะเดี๋ยวผมจะ เอากลับขึ้นมานะฮะเอากลับขึ้นมา ทีนี้เพื่อให้เราเห็นหน้าจอผมจะผมจะกลับหน้าจอตัวนี้ขึ้นมา อ่านะครับ เราก็เปิดเว็บมาปกติอ่าหน้านี้ปกติใช่ไหมแล้วก็มันจะมีอีกแท็บหนึ่งคือตัวนี้ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมย่อให้มัน อ่าเล็กลงเนี้ยผมจะแบ่งมานี่ให้เราเห็นอย่างเงี้ย ก็จอที่สองเนี่ยอาจจะคือไม่ต้องใหญ่มากก็ได้นะฮะจอเล็กๆก็ได้ ทีนี้ ก่อนที่จะมี คิว อาร์ Code ขึ้นแสดงขึ้นในตรงให้ลูกค้าสแกนเนี่ยมันต้องมีรายการสินค้าก่อนประมาณเนี้ย อ่านี่ผมเคลียร์เคลียร์ก่อนนะคือหน้านี้มันจะทำการรีเซ็ตตลอด ผมกดนี่หนึ่งครั้งปั๊บ อ่ามันจะรีเซ็ตเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผม เลื่อนตัวนี้อ่ามันพอดีก่อน อ่ามาทีนี้ถ้าเกิดว่าผมจะลบตัวนี้ออก ลบฝั่งของผู้ใช้งานนะครับไม่ใช่ฝั่งหน้าจอที่สองนะฮะ สังเกตหน้าจอที่สองก็จะก็จะหายไปก็คือไม่มียอดเงินนะฮะไม่แสดงผลในเรื่องของรายการสินค้า สมมุติว่า ผู้ที่ขายอยู่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยเขากดเลือกสินค้านะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code อะไรก็แล้วแต่นะฮะเนี่ย มันก็จะขึ้นมา จอที่สองด้วยนะฮะ มันก็จะแสดงผลแบบนี้นะฮะ มันก็จะมีรายการราคาผลรวม นะครับ สองร้อยหกสิบสามบาท สมมติว่าผู้ที่ขายอยู่หน้าจอเขาลบตัวนี้ออกลบออกหนึ่งรายการ ฝั่งนี้ก็จะลบออกด้วยนะฮะคือมันจะหน่วงเวลาประมาณสักไม่เกินสามวินาทีอ่ะหนึ่ง สอง สามอ่ะ มันก็จะเคลียร์มันก็เหมือนกับว่ามันจะรีเซ็ตหน้าหน้านี้ให้ใหม่ อ่าถ้าผมเพิ่ม เห็นไหมยอดก็จะมา เห็นไหมฮะ เพิ่มอีกเลยนะฮะ สังเกตจอสองมันก็จะปรับ ตัวเลขขึ้นให้นะเพื่อให้ลูกค้าได้ทราบว่าตอนนี้ณขณะที่เรายิงสแกนบาร์โค้ดขายสินค้าเนี่ย จอที่สองเนี่ยมันก็จะอัปเดตราคาแล้วก็รายการให้เราด้วยนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบสอง บาททีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะชำระตังค์นะครับ ผู้ขายก็ กดยืนยันตรงนี้นะฮะ ถ้าเงินสดก็กดเงินสด นะครับ โดยปกติแล้วคือเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเงินสดให้เราอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้า ผู้ใช้งานมากดเงินโอนเมื่อไหร่นะฮะ คิว อาร์ Code ก็จะถูกแสดงแสดงไอ้ตรงหน้าจอที่สองขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะให้ลูกค้าชำระเงิน นะครับ ครับหลังหลังจากที่ลูกค้าทำการ ชำระตังค์แล้วนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ชำระตังค์แล้วนะครับ ก็คือ ให้พนักงานนะครับ ต้องดูขอดูหน้าจอด้วยว่ามีการโอนสำเร็จหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ผมจะทำเป็น remark ตัวนี้ไว้อยู่นะครับว่า คือให้ให้ตรวจสอบการชำระก่อนกดยืนยันนะครับ ก็คือให้พนักงานเช็คจาก โทรศัพท์ลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้า โอนสำเร็จแล้วหรือยังนะครับ แล้วพนักงานค่อยคนที่ขายนะหรือว่าพนักงานค่อยมากดยืนยัน การรับชำระเงินนะครับ คิว อาร์ พร้อมเพย์ตัวนี้จะไม่มีการตรวจสอบ ว่าเงินเข้าแล้วหรือยังจะไม่ไม่ใช่นะฮะก็คือ ตัวนี้เป็น คิว อาร์ สำหรับ คือพร้อมเพย์ฮะก็คือหมายถึงว่าพร้อมที่จะจ่ายแล้วก็ ก็คือเลขบัญชีไม่ผิดนะครับ แล้วก็ยอดเงินไม่ผิดอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ยังไม่มีสำหรับการตรวจเช็คว่าเงินเข้าบัญชีแล้วหรือยัง ส่วนนี้ก็คือ ผู้ใช้งานต้องดูจากหน้าจอลูกค้านะครับ นะครับ ก็เหมือนกับถ้าจ่ายเงินสดถ้าจ่ายเงินสดคือเราต้องดูเงินแล้วนับเงินก่อนว่าครบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นการโอนเนี่ย นะครับเราก็ต้องดูขอดูหน้าจอลูกค้าว่าโอนสำเร็จแล้วหรือยังนะครับ หรือถ้าเป็นเจ้าของร้านเองก็คงต้องต้องเช็ค นะครับ statement หรือว่ามี มีแอปมีอะไรที่ดูว่าเงินเข้าหรือยังอะไรประมาณนี้ผ่านโทรศัพท์ นะครับ เสร็จแล้วนะฮะก็กดยืนยันชำระเงินนะครับก็กดโอเคไป ก็จะเป็นการพิมพ์ใบเสร็จอะไรปกตินะ กดยืนยันพิมพ์ใบเสร็จ ทีนี้หน้าจอฝั่งลูกค้าก็จะเคลียร์ตัวนี้ล้างหน้าจอตัวนี้ออกนะครับ พอเวลาเรายิงขายใหม่นะครับ ยิงสินค้าเข้าไป ก็จะเป็นการ นับใหม่นะครับคือเริ่มใหม่สำหรับลูกค้าคนใหม่ นะครับ แล้วก็ยืนยันการขายแล้วก็ โอนเงินนะครับก็ให้ลูกค้าโอนเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็กดยืนยันนะครับ อันนี้คือกระบวนการขายแบบ รับชำระแบบโอนนะครับ แต่ว่ามันจะมี คิว อาร์ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ เป็น คิว อาร์ Payment นะครับคือเป็นเป็น Payment Gateway นะครับ คิว อาร์ ตัวนั้นมันจะมีผู้ให้บริการอีกทีหนึ่งเป็นการตรวจเช็คระหว่าง ธนาคารกับผู้ให้บริการนะครับว่า เงินเข้าบัญชีแล้วยังถ้าเข้าแล้วก็ส่งกลับมาหา ผู้ขายนะครับว่า เงินเข้าแล้วนะครับแล้วก็ ให้กระบวนการเนี้ยเดินไปอีกอีกขั้นหนึ่งนะครับอีกขั้นตอนต่อไป คือมันจะแตกต่างกันระหว่าง คิว อาร์ Payment กับ คิว อาร์ พร้อมเพย์นะฮะ พร้อมเพย์ พร้อมเพย์เนี่ยก็คือให้ง่ายและสะดวกสำหรับ สำหรับผู้ขายแล้วก็ธนาคารคือให้ขายง่ายๆนะฮะ ให้จ่ายเงินผ่านบัญชีง่ายๆแต่ว่าจะยังไม่มีการส่งกลับมาบอกว่า เงินเข้าแล้วจะไม่มีครับก็คือ ผู้ขายต้องต้องต้องเช็คจากหน้าจอลูกค้าหรือว่าเจ้าของร้านก็ต้องดูผ่านระบบอีกระบบหนึ่งนะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ